การนับตัสบีหหลังละหมาด สามสิบสาม ครั้ง
ครับ
แบบซุนนะห์นบีนับยังไงครับ ขอวิธีการด้วยครับ
คือนับยังไงเนี่ยหมายถึงวิธีการหรือว่าหรือว่ารูปแบบ
วิธีการ ผมว่าน่าจะรูปแบบวิธีการเนี่ยแหละอาจารย์
ก็เอาอย่างนี้เอาไหนๆถามเรื่องนี้แล้วเนี่ยการตัสบีฮ์จริงๆแล้วมันมีที่ผมบอกแหละมันมีอันอัลลอฮุมะอันตัสสลามวะมินกัสสลาม
อืม
อันนี้กล่าวไปนะครับเออจนกระทั่งจบที่นบีบอกว่าอิดันซอรฟะมินศอลาติฮิอิสตัฆฟะรอซะลาซันวะกาละอัลลอฮุมะอันตัสสลามวะมินกัสสลามตะบารักตะยาซันจลาลุอิกรอม ในหะดีษที่บอกว่าเมื่อท่านเสร็จสิ้นจากการละหมาดเมื่อก็ให้กล่าวอิสติฆฟาร์สามครั้งหลังจากนั้นก็กล่าวประโยคตะกี้ที่ผมบอกนะครับ
ครับ
หรือหลังจากนั้นก็กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร และตามด้วยอัลลอฮุมะลามานิอะลิมาอาตัยตะวะลามุอติยะลิมามานะตะวะลายัมฟะอูซันญะดีมินกันญัด
อืม
เพราะว่าอันนี้เรากล่าวกันได้อยู่แล้ว เอ่อทีนี้เวลาเรามาดูในเรื่องของการการกล่าวตัสบีฮ์เนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีมีรูปแบบต่างๆที่นบีได้ทำเอาไว้ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การกล่าวตัสบีฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์สิบครั้ง อัลฮัมดุลิลลาห์สิบครั้งอัลลอฮุอักบัรสิบครั้งก็มี
อืม
อ่าอันนี้มีหะดีษรอซูลุลลอฮ์บอก ในรูปแบบที่สองก็คือกล่าวอย่างละสิบห้า ยี่สิบห้าครั้ง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครั้งซุบฮานัลลอฮ์ยี่สิบห้าครั้งอัลฮัมดุลิลลาห์ยี่สิบห้าครั้ง แล้วก็อัลลอฮุอักบัรยี่สิบห้าครั้งแล้วก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยี่สิบห้าครั้ง
ครับ
ก็มีหลักฐานบอก อีกลักษณะหนึ่งคือสามสิบสามครั้ง
อันนี้ที่เรา
อ่าสามสิบสามครั้ง
ส่วนใหญ่ที่คนรู้
อ่าที่เราส่วนใหญ่คือซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามอัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสามอัลลอฮุอักบัรสามสิบสี่
อืม
เป็นหนึ่งร้อย
ครับ
ในอีกรูปแบบหนึ่งคือ ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามอัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสามอัลลอฮุอักบัรสามสิบสามแล้วก็จบด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุอะลากุลิชัยอินกอดีร
ละฮุลมุลกุ ชัยกอดีร
เป็นเต็ม
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
อืม
ทีนี้ เราเห็นรูปแบบละ ที่ถามเนี่ยน่าจะเป็นสามสิบสามเนาะ ไม่ว่าจะนับยังไงก็ตามแต่ให้ทำนัดนัดนิ้วนิ้ว
อืม
เขาเรียกว่าอะไรข้อของนิ้วมือ
ครับ
คุณอาอิมถ้านับข้อของนิ้วมือเนี่ยรอบหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ สามห้า
คือตอนเนี้ยผมใช้ข้างอาจารย์ ไม่รู้นะหลายคนใช้ไงผมมาใช้ข้าง ถ้าข้างผมก็รอบเดียวจบได้สามสิบสาม
ข้างหมายความว่าไง
ข้างอ่ะผมเอาข้างนี้ก่อนอันนิ้วก้อยเนี่ยข้างผมนับข้างนี้มา แล้วก็ผมมาเริ่มข้างนี้อีก
อ๋อ
ก็นิ้วหนึ่งบอกว่าได้หกเลย นะ
อ่า
หกห้าสามสิบ
ก็อีกสาม
ก็อีกสาม
อ่าอีกอีกอีกข้างอีกข้างหนึ่ง
ใช่ มันก็จะครบพอดีเลย
แต่ถ้าเกิดนับ นับปกติอย่างเงี้ย มันจะได้รอบหนึ่งสิบห้า
มันก็จะวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
<coughs> แล้วอีกรอบหนึ่งก็เป็นสามสิบ
บางทีงงไง <laughs> ที่ผมเอารอบเดียวเพราะว่าพอนับไปแล้ว
อ๋อ
เอาตกลงเมื่อกี้รอบไหน รอบแรกหรือรอบสองก็เลยใช้ว่ารอบเดียวเนี่ยมันก็จะไปสุดพอดี
เอาเป็นว่าถ้าเกิดลักษณะการถามเนี่ยรอซูลุลลอฮ์พูดถึงเรื่องของการให้นับนิ้ว
อืมรูปแบบยังไงก็
เอาเอาเอาง่ายๆเลย
แล้วแต่
อ่า ให้ให้เขาเรียกว่าวะกิดนาบิลอานามิล
อืม
แปลว่า ให้ให้นับด้วยกับอะไร ให้นับด้วยกับด้วยกับใช้ข้อของนิ้วมือ
ข้อ อืม
ส่วนท่านจะมีวิธีการอย่างไรให้เขาสามสิบสามนี้ไม่เป็นไร
อ่า
วิธีการไม่ใช่ประเด็น
เพราะบางทีผู้ใหญ่ที่เราไปดูเขาใช้สองมือเลยเขานับแบบนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า ใช่ใช่ใช่
นับแบบนี้เลย
อืม เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่ควรจะทำในสิ่งที่ดีๆทั้งหลายให้ใช้มือขวา
ครับอืม
นบีบอกใช่ไหมนบีจะ เอ่อยะกิดุตัสบีฮ์บิยามีนิฮี ท่านอิบนุอุมัร เอ่อ อิบนุอัม ที่บอกว่ารอไอตุรอซูลุลลอฮ์ยะกิดุตัสบีฮ์บิยามีนิฮี กล่าวตัสบีฮ์ด้วยมือขวาของท่าน
อืม
ก็ใช้ ใช้มือขวาเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แปลว่าในกรณีของการกล่าวตัสบีฮ์ นะครับที่เขาเรียกว่าบิอักดีอาซอบิไอฮี เป็นอะไรครับ เป็นซุนนะห์
อืม
ยูซันนุอัยยูอัดตัสบีฮ์วะตะฮมิดวะตักบีรบิอักดีอาซอบิไอฮี
ครับ
ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ได้รับการส่งเสริมเป็นซุนนะห์ในการที่จะนับการตัสบีฮ์ ตะฮมีดตักบีรด้วยกับการนับข้อนับนิ้ว อันนี้ง่ายสุด ง่ายสุดแล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลย
อืม
ไม่ต้องมีอุปกรณ์เลยคือนับ อย่างเดียว
ครับ
ก็ถือว่า ใช้ได้ละนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็เราก็ คิดว่าใช้นิ้วเนี่ยแหละเป็นเป็นหลักในเรื่องของการอะไรของการนับแต่ว่า ถ้าในสิ่งที่เป็นหะดีษรอซูลุลลอฮ์เนี่ยใช้มือขวา
อืม
ใช้มือเดียวพอ
ครับ
เพราะจำนวนนับเนี่ยมือเดียวพอละไปสิบห้ากับสิบห้าแล้วก็อีกสามก็เป็น สามสิบสาม
อืม
สาม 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 สามแล้วก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮุเป็นหนึ่งร้อยพอดี
อืม
อันนี้ก็ถือว่าครบสมบูรณ์
ครับ สูตรใครก็สูตรมานะผมเป็นคนขี้ลืมผมก็เลยต้องนับแบบนี้แหละ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ คือคือไอการจะนับสามหรือนับหกไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าประเด็นก็คือหนึ่งใช้นิ้วมือ
ไม่ใช่ประเด็น ใช้อ่า
สองใช้มือขวา
สองข้างขวาอืม
อ่า